เชื่อไหมว่า ข้อได้เปรียบของเด็กซิ่วคืออะไร มีเวลามากกว่าไหมฮะ มีเวลามากกว่า เคยเคยสอบมายัง เห็นแนวยัง เห็นเห็นมาแล้วนะ เขามีโอกาสเขามีเขาเรียกว่าอาวุธที่เข้มข้นกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเด็กซิ่วมาสอบแข่งกับรุ่นน้องเนี่ย โอกาสที่เขาจะติดสูงไหมฮะ พอเขาติดสูงปุ๊บ มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า role model นี่คือต้นแบบของเด็กใน gen ต่อไปว่า ถ้าคุณไม่ติดปีนี้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวปีหน้าทำไมเอาซิ่วแล้วเดี๋ยวซิ่วแล้วสำเร็จ และเด็กยอมเสียเวลากี่ปีฮะหนึ่งปี และหนึ่งปีกับชีวิตทั้งชีวิตอ่ะคิดว่าใช้คำว่าเสียเวลาได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกครับหนึ่งปีกับได้เรียนคณะที่ใช่มหาลัยในฝันน่ะเด็กยอมที่จะเสียเวลาตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นดาบสองคมตรงที่ว่าบางคนน่ะถึงม หก แล้วอ่ะยังรู้สึกว่าไฟยังไม่ลนก้น เพราะถ้าไม่ติดม หก ก็ค่อยทำไมเอาซิ่วเอา คิดแบบเนี้ยก็เป็นดาบสองคมเคลียร์